ดาราสาวเบิร์ดเดย์หวานสามีด็อกเตอร์อายุห่าง สิบห้า ปีแต่ไร้ปัญหาชีวิตคู่ เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของนักร้องนักแสดงสาวน้ำชายชีรณัฐ หลังจากที่ได้แต่งงานกับด็อกเตอร์วาวดิลกะลัทธพิพัฒน์และตอนนี้มีลูกชายด้วยกันแล้วหนึ่งคนคือ น้องน้ำทะเล ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม น้ำชา ได้เซอร์ไพรส์คุณสามีจัดวันเกิดให้แบบเรียบง่ายเค้กหนึ่งก้อนพร้อมจุ๊บหวานหวาน โดยน้ำชาได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมพร้อมเขียนข้อความว่า Happy สี่สิบเก้า ที เอช Birthday รักที่สุด รักครอบครัวของเราและจะรักตลอดไปตลอดชีวิตค่ะ แอดดีลากาลาทปิแพทมีความสุขมากๆอยู่กับชานานๆนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชวาวทูเฮฟแอนทูโฮแอดบาบีน้ำทะเล สำหรับน้ำชาและสามีอายุห่างกัน สิบห้า ปีค่ะ